เริ่มได้หยอออร่าพลังเวทที่แผ่อ,ออกมารอบตัวและอาวุธของแวอย่างมั่นคงน่าประทับใจมากเขาอาจจะดูมาจากตระกูลสูงสักแต่การควบคุมพลังเวทของเขาเกิดจากพรสวรรค์และความพยายามฉันต้องประหยัดพลังเวทที่มีอยู่อย่างจำกัด ถ้าโดนเพียงครั้งเดียวแล้วก็ก็อ,อาจจบชีวิตไปได้เลยนั้นเนี่ยยอถึงแม้ว่าพลังเวทและท่วงท่าของเขาจะน่าประทับใจก็เถอะนะแต่เขาก็ยังยังช้าอยู่ดีอย่างน้อยก็สำหรับฉันล่ะนะฟิงเออถยพอได้แล้วการประลองสิ้นสุดอะไรนะแค่นั้นมันยังไม่สะเทือนอะไรเลย ผมยังสู้ได้นะการประลองพวกนี้ไม่มีคำว่าชนะหรอกนะทหารฝึกหัดเอ็มโรดฉันเห็นจากทั้งสองคนหมาหมอดพอแล้วผมไม่เห็นด้วยไอ้หมอนั่นก็แค่โชคดีโจมตีได้จริงเหรอโชคดีอย่างนั้นเหรอหลังจากผ่านไปตั้งหนึ่งนาทีกับ8วินาทีโดยที่นายอะไม่สามารถโจมตีเลยสักครั้งโจมตีเขาไม่โดนเลยสักครั้งเนี่ยนะตอนนี้ ออกไปจากสนามได้แล้วก่อนที่ฉันจะคะแนนเพิ่มให้ตายเถอะเพ่งที่นี่ยังมีคนนั่งอยู่ไหมแน่นอนว่าว่างอยู่แล้วการทดสอบของพวกนายเป็นยังไงบ้างจีน,นั่นใช้ได้ผลหรือเปล่าใช้ผลได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยจากปฏิกิริยาของผู้ทดสอบฉันน่าจะอยู่ในระดับเหนือกว่าค่าเฉลี่ยเล็กน้อย แต่ก็ไม่โดดเด่นอะไรเลยฉันควรตั้งชื่อมันว่าเครื่องแสดงระดับพลังเวทแบบเหนือกว่าค่าเฉลี่ยนิดหน่อยฉันบอกแล้วว่ามันใช้ได้ผลฉันรู้ว่านิโคะต้องหาทางช่วยเซซิเลียได้แน่ยังไงเขาก็เป็นคนแรกที่ฟื้นตัวได้หลังจากการตายของวินเบกแล้วเขาก็บังคับให้ฉันหึดสู้กลับขึ้นมาอีกครั้งนึงฉันยังคิดอยู่ว่าจะดีกว่านี้ถ้าทั้งสองคนไปเรียนโรงเรียนธรรมดา แบบมันยังไม่สายเกินไปหรอกนะเราจะอยู่ด้วยกันอีกอย่างที่นี่ไม่ได้มีไว้แค่านายคนเดียวหรอกนะที่นี่มีห้องวิจัยระดับแนวหน้ากับเวิร์กช็อปมากมายสำหรับนักวิทยาศาสตร์นักศึกษาวิศวะนิโคพูดถูกพวกเราทุกคนยังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้อีกเยอะเลยชิ่นี่ก็ได้ก็ได้แต่เราต้องระวังตัวหน่อยนะพวกเราอะ ยังไม่รู้แน่ชัดเลยว่าใครเป็นใครคนตามเซซิเลียคืนนั้นนายกังวลเกินไปแล้วตัวควบคุมพลังเวทก็น่าจะพอใช้งานได้นานพอที่จะให้ชันน่ะหาชิ้นส่วนมาประกอบของที่เสถียรกว่านี้แวะฉันกินข้าวข้าวนี่ไม่ลงแล้วไปดูบอร์ดกันเลยดีไหมไปสิไปดูผลกันเถอะนักเรียนพรแกวิศวกรรมแยกเป็นฝ่ายต่างๆเหมือนกันไหมก็ใช่ แล้วมันก็ไม่ใช่ด้วยพวกเราอ่ะพวกที่เน้นด้านสติปัญญามากกว่าก็ยังต้องใช้พลังเวทในการสร้างอุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆดังนั้นคนที่มีพลังเวทสูงจะได้รับสิทธิ์มากกว่าแต่ก็ไม่ได้เป็นปัจจัยหลักเท่าของพวกนักเรียนฝ่ายต่อสู้หรอกนะฉันจะได้อยู่หน่วยหนึ่งซึ่งเป็นสายเร่งรัดหรือไม่ก็หน่วยสองอยากให้ของพวกเราอ่ะมันง่ายแบบนั้นจังเลย ทำไมนักเรียนฝ่ายต่อสู้ต้องมีตั้งห้าหน่วยด้วยล่ะหวังว่านายสองคนจะได้อยู่หน่วยเดียวกันนะเกรนายจะจัดการพวกผู้ชายที่เข้ามาใกล้เซซเลียยังไงเฮ้ยแย่ละสิดูเหมือนทุกคนจะคิดแบบเดียวกับพวกเรานะไม่มีทางเลือกแล้วต้องเบียดเข้าไปอย่างเดียวโพนำทางเลยคุณทหารฝึกหัดนิโคลิมฟีปากล่างของนายอะ่ะมีเลือดออกนะ ก็ชั้นโดนสอกลอยๆเข้าหน้าตอนพยายามปกป้องเธอนั่นแหละนิโคมักจะกัดปากเวลาที่เขาเครียดคงกัดแรงเกินไปละมั้งปากดีจริงๆนิโคเซเวอหน่วยที่หนึ่งห้องหนึ่งระดับสูงสุดเซซิเลียหน่วยที่สองห้องสเกรเกรชื่อชั้นอยู่ไหนพอฉันเจอชื่อของตัวเองฉันก็รู้ได้ทันทีเลยว่า เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ไม่ว่าจะเก่งกาจที่สุดในโรงเรียนหรือแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆร,ยรวมถึงการค้นลวมพวกสารเลวที่ข่าท่านอาจารย์ใหญ่วินเบกมันจะยากกว่าที่ฉันคิดเอาไว้มากเลยนะเกรหน่วยที่4ห้องหนึ่งซบเอ้ยพ่อจา๋าเอ๊ะพ่อจ๋าดิ้นพล่านตอนหลับอีกแล้วฝันถึงชีวิตก่อนอีกแล้วหรอ อ,อไม่ต้องห่วงมากนักหรอกสินวีโฟกัสไปที่การดูแลตัวเองแล้วฟื้นฟูร่างกายต่อในระหว่างที่ฉันไปฝึกเถอะทำไมนะช่วงนี้ฉั้นฝันถึงตอนชีวิตก่อนบ่อยๆขึ้นเรื่อยๆเลยคิดอะไรอยู่หรือเปล่าเจ้าหนุ่มก็แค่หวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดีแล่ะนะเออฉันคิดว่านายไม่ต้องกังวลมากนักหรอกนะ อลานิดรู้ดีว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่จะไม่คุณถึงส่งคนดูแลส่วนตัวมาให้ผมกันละ่ะหลังจากที่เธอได้เข้าร่วมงานกับเหล่าหอกฉันคิดว่าเธอเหมาะจะช่วยส่งเสริมการเติบโตและการฝึกฝนของนายนะก่อนหน้านี้เธอประจำการอยู่ในใกล้ชายแดนตอนใต้ของเอนิโนฉันแค่มังเอินอยู่ที่นั่นตอนที่ทหารถูกฝูงสัตว์อสูรซุ่มโจมตี เธอเป็นพยาบาลและเวทของเธอนั้นฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยจริงๆเธอประเมินเหล่าหอกแล้วรู้ทันทีเลยว่าเส้นทางการไลเวียนของมานาอ่อนแอที่สุดมันอยู่ตรงไหนทําให้พวกเขารู้ว่าควรพัฒนาในจุดใดเธอมาเพื่อให้หนายมั่นใจว่าจะใช้เวลาพักนี้ให้คุ้มค่านั่นคือสิ่งที่ฉันอนุมัติเอาไว้งั้นทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ตัวคุณเองดูดีขึ้นสินะ ด้วยความเคารพอย่างสูงไม่ทับอาเธอร์ฉันไม่ได้เพียงสร้างชื่อเสียงให้ผู้มือคับบัญชาไวเรียนเท่านั้นแต่ก็ยังเสริมเกียรติยศให้ด้วยและนี่คือตารางการฝึกของคุณในอีกเจดสัปดาห์ข้างหน้ามุ่งเน้นไปที่ความเร็วการไหลเวียนของมานาะและเสริมสร้างร่างกายและการสร้างเวททารองสัปดาห์แรกจะเป็นการฝึกแบบตัวต่อตัว,ตว,ตวหรอ หรือนี่ก็คือการใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดเป้าหมายของฉันคือการฝึกฝนในสถานการณ์ลบที่มีท่าต่างๆเพื่อเสริมท่าลองให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นและค้นหาเทคนิคใช้ทา่าใดได้ดีที่สุดในการต่อสู้ครั้งหน้าถูกต้องไหมคะโอยฟังดูชาการมากแต่อถูกต้องแล้วล่ะฉันชื่นชมที่คุณยอมเป็นตุ๊กตาฝึกเพื่อบรรลุเป้าหมายนี้แต่มีเหตุผลเดียวที่มันไม่เวิร์ค ว่าต่อเลยสไตล์การต่อสู้ของคุณมันแข็งทื่อเกินไปนะคะฉันมั่นใจว่าคุณฝึกท่าลองด้วยการบังคับกดท่าหลักของคุณลงแต่พอคุณสู้จริงอ่ะคุณก็ปล่อยให้มันกลับไปใช้ท่าหลักผสมผสานในการต่อสู้เพื่อให้ร่างกายของคุณนั้นปรับตัวเข้ากับวิธีการใหม่ๆจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนผ่านอย่างช้าๆพร้อมกับองค์ประกอบสำคัญอีกอย่างความไม่แน่นอนแม่ทัพอาเธอร์ คุณจะเริ่มด้วยการดวลตัวต่อต,ตัวกับคู่ซ้อมทั้ง4คนที่นี่ในวันนี้พวกเขาาจะสลับกันเข้าออกสังเวียนเป็นระยะระยะเพื่อไม่ให้คุณมีโอกาสปรับตัวและในแต่ละรอบคุณจะถูกห้ามใช้ท่าหนึ่งเสมอซึ่งท่าที่ห้ามจะเปลี่ยนไปตามแบบสุ่มด้วยเฮ้ยดูเหมือนไอเดียเดิมของฉันที่จะให้คนสีคนรุมหนึ่งจะซ้อมแบบง่ายๆกลับซับซ้อนขึ้นมาซะงั้งงนตารางฝึกที่อาลาน,นิจจัดให้หออคนอื่น ก็ดูซับซ้อนไม่ต่างกันฉันวางแผนจะมาเยี่ยมดูความคืบหน้าทีในภายหลังอาลานิดอย่าให้เขาหักผมเกินไปนะฉันยังต้องการเขาอยู่เอาละ่ะงั้นใครจะเป็นคนเข้ามาคนณเลกโอ้ยโอ้โหเอาละนะอาเธอร์ที่รักของฉันหยอห้ามใช้ไฟและสายฟ้าอาลานิศเนี่ยดูตั้งใจจะจัดการฉันจริงๆเลยนะเนี่ย อ่ะอีกแล้วเหรอเวธทาดดินทตดน้ำแข็งฮ่าฮ่าเด็กนั่นเรียนดูเร็วนั่นนี่ยอย่อพยายามได้ดีเจ้าหนูแต่นายต้องพยายามให้มากกว่านี้สิถึงไม่อยากจะยอมรับก็เถอะนะแต่การที่เขาอ่ะปั้นดินรูปแบบนั้นได้มันน่าหงุหงิดชะมัดมันสุดยอดมากจริงๆ ยังมีอีกหลายวิธีที่ยังไม่ได้แสดงออกมาสินนะอาเธอร์ปรับตัวเข้ากับความท้าทายของคุณได้ดีพอสมควรเลยนะคะปังแผนเดิมไม่ได้ผลหรอกนะตะแกเอ๊ะน้ำอย่างนั้นหรอคุณเฮเตอร์เข้ามาได้ค่ะเฉียดฉิวไปนิดนึกว่าจะได้ลุยนานกว่านี้ซะอีกคราวนี้ห้ามใช้เวท น้ำฉันมองไม่เห็นความผันผวนของมานาะโดยไม่ใช้เรมฮาร์ดแต่ก็ยังรู้สึกถึงมันได้อยู่ฉันสัมผัสได้ถึงอันตรายตุม้มเธอไม่ได้คิดจะโจมตีฉันด้วยนั่นเธอแค่ต้องการให้ฉันคลาดสายตาจากเธอหยอ่อเอ๊ะอีกแล้วอย่างนั้นเหรอบ้าชิบโหเฮเตอร์ เล่นไม่ยั้งเลยแฮะครั้งหนึ่งเธอเกือบจะเล่นงานฉันด้วยท่านั้นมาแล้วมันไม่น่าสนุกเลยเธอพยายามจะก่อกวนประสาทฉันด้วยสิ่งหลอสมาธิพวกนี้แล้วก็มันได้ผลเลยฮะเฮ้นั่นฉันเพิ่งทำไปเองนะนั่นแปลว่าเขากำลังเรียนรู้ซึ่งก็คือเป้าหมายของเรื่องนี้ยังไงล่ะคะ เราต้องฝึกแรงเวทท่าดินให้มันยำกว่านี้หน่อยนะเอ๊ะฉันฉันต้องหาว่าเธอซ่อนอยู่ที่ไหนบางทีฉันอาจจะใช้เวทเรมฮาร์ดได้ไม่แบบนั้นมันก็แค่ทางลัดที่สูบพลังงานเปล่าๆโอ้คิดสิอาเธอร์ถ้าฉันเป็นเฮเตอร์ฉันจะพยายามสู้กับตัวเองยังไงเธอจะทำให้ฉันหงุดหงิดจนเผลอลดการป้องกันลงว้า คิดว่าเราควรจำกัดเวทธาตุน้ำกับน้ำแข็งของเขาหรือเปล่าไม่ละ่ะข้อเสียหนักขนาดนั้นจะบังคับให้เขาคิดนอกกรอบเองปริมาณมานาของเธอนี่น่าทึ่งจริงๆเลยการโจมตีครั้งสุดท้ายสินะชิฟิงเหมือนกับนักต่อสู้ที่มีประสบการณ์ทั่วไปเฮเตอร์ <c oughs> ยังคงไม่ยอมลดการป้องกันลงเลยคราวนี้แหละของจริงนักเวทธาตุผสมมักจะต้องพิจารณา ว่าจะใช้ท่าไหนเมื่อไรและสิ่งที่สําคัญที่สุดก็คือการใช้ท่าตต่างๆรวมกันอย่างไรให้ได้ผลสูงสุดป้องตุมฮ่าฮาเกรดของฟินิกเวิร์มสุดยอดไปเลยอ์ติเฟตทำงานได้อย่างราบรื่นฉันรู้สึกไม่สบายใจเลยแฮะที่พวกคุณกลับตกใจว่าอุปกรณ์ที่สร้างขึ้น เพื่อไม่ให้พี่ชายของฉันตายน่ะมันใช้ได้ผลฉันไม่ได้แปลกใจสันหน่อยแค่ดีใจที่ไม่มีปัญหาอะไรที่มันคาดเกินต่างหากเล่าเฮ้ hey, ทาไมฉันถึงไม่ได้อาติเฟกต์ป้องกันละ่ะก็เพราะคุณนั่นไงเริ่มต่อสู้ก่อนที่ฉันจะยื่นมันให้กับคุณยังไงละ่ะไม่ต้องห่วงเอลลี่พี่ไม่ได้ต้องการใช้อะไรแบบนั้นหรอกคราวหนะ้านายอาจจะได้ใช้มันจริงๆก็ได้นะ แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ยฉันแค่อยากมาดูการฝึกของพี่แต่ดูเหมือนจะจบลงแล้วละ่ะเหงื่อท่วมแถมเหนียวตัวด้วย,วยแล้วคุณละ่ะนี่เพิ่งออกไปประชุมไม่ใช่หรอฉันมีเรื่องส่วนตัวอยากคุยกับนายนะ่ะแล้วให้มิสเลวินอยู่ด้วยเลยละกันอะไรงั้นหรอครับนายก็คงจะรู้ถึงความดีความสำคัญในการจะส่งสเสบียงจากเบลกเบนไปยังแนวกำแพง เราจึงส่งนักรบฝีมือดีที่สุดบางส่วนไปคุ้มกันกรบวนสเสบียงการคุ้มกันนั้นทําให้การโจมตีซาลงอยู่พักหนึ่งแต่ไม่นานมานี้ก็มีการโจมตีเกิดขึ้นอีกซึ่งคู่แฝดเขาและพ่อแม่ของนายก็อยู่ในที่นั่นด้วยเป็นห่วงพ่อแม่อยู่หรอพ่อจา๋าฉันมีผลที่ไม่อยากให้พวกเขาไปออกลก เราคุยกันแล้วว่านั่นน่ะไม่ใช่สิ่งที่พ่อจ๋าควบคุมได้จำได้ไหมรู้แล้วหนะ้ารู้แล้วซินวีแต่พวกเขาอ่ะเพิ่งจะไปไม่กี่สัปดาห์ก็โดนโจมตีเอาซะแล้วสงครามนี่มันคืบหน้าเร็วขนาดไหนกันแน่นะใครกันนะที่โจมตีเส้นทางลำเลียงกบฏหรอหรือพวกอครายันไม่มีทางที่พวกอัครายันอ่ะจะรอบผ่านกำแพงมาได้แต่ เราไม่รู้เลยว่าพวกมันน่ะใช้ประตูมิติที่ดับมานานแค่ไหนแล้วขอบเขตของพวกมันน่ะอาจกว้างไกลกว่าที่เราคิดก็ได้เส้นทางระหว่างเบกเบนกับกำแพงอ่ะเป็นแค่พื้นที่ราบโลง่งมันเป็นจุดที่เหมาะจะให้ศัตรูโจมตีเส้นทางระเมียงของเราแทนที่จะทํำลายกำแพงอีกฝั่งพวกมันอาจจะกําลังส่งสายลับมาที่นี่แทนก็ได้เฮ้ยชมวิวอยู่หรอ ชมวิวที่ไม่มีอะไรเลยน่ะหรอโคงงานมาั้งชันแปลกใจอยู่นะที่สองคนน่ะอยากจะเข้ามาร่วมทิปที่น่าเบื่อแบบนี้ด้วยในฐานะสมาชิกของราชาวงศ์การที่มีฉันมาด้วยจะช่วยให้ทุกอย่างดำเนินไปโดยที่มีคำถามน้อยลงอีกทั้งยังฉันไม่ชอบเลยที่พวกของเราอะ่ะต้องเสี่ยงชีวิตแค่เพื่อไปเอาสเบียงชันนึกภาพไม่ออกเลยว่า พวกคลายันน่ะจะซ่อนตัวได้อย่างแนบเนียนที่นี่ไปยามลำเลียงน่าจะเห็นพวกมันตั้งแต่ไกลแล้วแต่นั่นก็ไม่สำคัญหรอกถ้าพวกมันมาพร้อมกับพวกสัตว์อสูรกลายพันธุ์และหลอกล่องั้นถ้าเราย้ายทหารไปประจำที่เบกเบนกับกำแพงมากขึ้นละ่ะให้ทําหน้าที่เป็นแนวหน้าคุ้มกันเส้นทางลำเลียงของเราทหารคงไม่พอหรอกผู้บัญชาการไวเลียนคาดหวังว่าฉันน่ะ จะคิดหาวิธีมาตศจรรย์อะไรบางอย่างมาแก้ปัญหานี้ได้แล้วฉันเองก็หวังว่าไอเดียใหม่ของอาเทอร์นั้นจะเป็นคําตอบมีอะไรอยากจะบอกพวกเราหน่อยไหมท่านเม่ทัพอาเทอร์เอาเป็นว่าภูมิประเทศมันน่ะเข้าทางเราก็แล้วกันเฮ้ลึกลับตลอดเลยนะโอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยก็อะไรขึ้นขอโทษครับขอโทษครับเรากําลังจะถึงแต่ทิวทัศน์ มันทำให้พวกสัตว์พวกนี้ตื่นตระหนกนะครับโหยอะไรกันเนี่ยพวกเขาเสียชีวิตหมดแล้วแค่เพราะรถลาเลียงเนี่ยนะพ่อแม่เกิดอะไรขึ้นบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าตรงไหนพวกเราปลอดภัยดีอาเธอร์ Arthur. ไม่มีใครในกลุ่มทวินฮอได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยไอ้พวกคลายันบ้าน,นั่น ซุ่มโจมตีเราจากบ,บ้านหลังที่เราอ่ะส่งเรโนไปลาดตะเวนเส้นทางข้างหน้าเรายังจัดการพวกมันไม่ได้สักตัวเลยแต่เวทของเธอก็ช่วยถ่วงเวลาเจ้านั่นได้ไว้นานพอตัวเลยให้โลโนกลับมาปิดฉากมันได้พอดีหมอนั่นโชคดีจริงๆได้น่าไปเต็มๆโดยไม่โดนแม่แต่รอยขีดข่วนแต่ว่าอาเธอร์ลูกมาทำอะไรที่นี่หรอหรือว่าลูกแค่เวทมาดูพวกเราเฉยๆ สภาพของเส้นทางลำเลียงนั้นเป็นหนึ่งในเรื่องสำคัญสำหรับสภาเซอร์กีเดียนกับเมทัพอาเธอร์มาสำรวจเส้นทางกันอยู่พวกเขาถูกมอบหมายให้สร้างอุปกรณ์เพื่อลดการสูญเสียชีวิตและการต้องการทรัพยากรบางทีพ่อก็ลืมไปเลยว่าลูกเป็นหนึ่งในสมาชิกสภาใช่แต่เขาก็ยังเป็นลูกชายของนายด้วยหาเวลาคุยกับเขาหน่อยเดี๋ยวฉันจะอธิบายรายละเอียดให้พวกเขาฟังเอง ฉันจะอยู่ที่นี่เผื่อให้เลนเป็นลมขึ้นมาเอาไว้คุยกันนะอาเธอร์หนูก็จะอยู่ที่นี่เหมือนกันถ้ามีอะไรสำคัญเด่นหนูจะ,ะรายงานให้พ่อจารู้ทีหลังจำสิ่งที่เราคุยกันไว้นะรู้แล้วนะาการควบคุมการตัดสินใจของพวกเขาหลังพวกเขาเอาไว้ไม่ได้ดูเจ้าลูกชายของพ่อสิหอกคนใหม่ล่าสุด กำลังจัดการภารกิจสงครามอย่างเป็นทางการอยู่ครับแต่พ่อก็เดาถูกด้วยว่าผมอยากแน่ใจว่าพ่อปลอดภัยดีพวกเราปลอดภัยดีแล้วเราก็จะปลอดภัยต่อไปเพราะพวกเราเป็นทีมที่แข็งแกรง่งและคอยดูแลกันและกันลูกก็รู้ลูกเคยเจอมาแล้วครับผมรู้แต่นั่นมันไม่สำคัญมีคนแข็งเก่งมากมายต้องตายในสงคราม ฉันจะทําให้พ่อเข้าใจได้ยังไงแล้วน้องรู้เรื่องที่ถูกโจมตีไหมรู้แค่ว่ามีการโจมตีวัยเรียนยืนยันว่าไม่มีใครในกลุ่มทวินฮอได้รับบาดเจ็บเธอเลยกลับไปฝึกต่อเธอเก่งขึ้นมากเลยนะเรื่องยิงธนูนะ่ะล่าสุดบอกว่าอยากเข้าเรียนที่สถาบันเวทมนต์ด้วยคงเหงาหน้าดูสําหรับเด็กผู้หญิงในวัยนั้นที่ต้องอยู่ะสาทหลังโตคนเดียว ก็ใช่นั่นแหละแต่ผมไม่คิดว่าเธอกําลังจะมองหาเพื่อนหรอกนะการใช้ชีวิตอยู่ภายใต้เงาของลูกมันไม่ง่ายเลยนะพ่อรู้ดีหวังว่าเอลลี่จะหาเวลาสร้างมิตรภาพดีๆได้บ้างนะในระหว่างการฝึกเวทอยู่อืมแล้วพ่อมีแผนจะไปเยี่ยมเร็วๆนี้ไหมอยากไปมากเลยละ่ะแต่พอสงครามทวีความรุนแรงขึ้นมันก็ยิ่งชัดเจนว่าพวกเราจำเป็นต้องอยู่ในสนามรบมากกว่า ผมเข้าใจครับถ้าพวกเขาจะต้องเสี่ยงชีวิตอยู่ที่นี่ต่อไปฉันก็หวังว่าแผนของฉันจะได้ผลจริงๆเจอกันแค่เป๊บเดียวเองนายโอเคกับแบบนั้นหรอใช่พวกเขาต้องเดินทางไปต่อที่กำแพงแค่ได้เห็นหน้าก็รู้สึกดีแล้วบางทีฉันคนไปเยี่ยมพี่ชายบ้างแต่ก็ไม่ได้คิดถึงเขาเลยสักนิด อ,อ,อย่าพูดแบบนั้นต่อหน้าเขาล่ะใช่ใช่การได้เจอครอบครัวมันก็ดีแหละแต่ว่าแผนของนายล่ะไออุปกรณ์ที่ซ่อนมานานนั้นมันคืออะไรฉันก็อยากรู้เหมือนกันจริงๆแล้วมันไม่ใช่อุปกรณ์สัทีเดียวแต่มันเป็นยานพาหนะมากกว่านะอะไรนะจำตอนที่คุณบอกว่าโคคอมบัตเทียมสามารถจ่ายพลังงานให้กับเรือลำได้ตอนวิ่งเต็มสปีดได้ไหมเราจะใช้มันสร้างเรือ ที่วิ่งบนดินยังไงล่ะแต่ผมคิดจะเรียกมันว่ารถไฟน่ะเรือบอกหรอรถไฟงั้นหรอไปเอาชื่อแบบนั้นมาจากก้นของสัตว์เวทตัวไหนกันเนี่ยจะเอาพิมพ์เขียวไหมล่ะรถไฟก็ได้อย่างน้อยก็เดินเข้าไปในตึกก่อนสิค่อยเปิดเอกสารราชการเฮ้ hey, นี่มันจะเปลี่ยนไปทุกอย่างเลยนะถ้าเราจะเชื่อเมืองเบกเบนเข้ากับคานเบิร์กหรือเอ็กเชียแล้วก็ เม่นม้ำอาจจะกลายเป็นปัญหาใหญ่เลยแต่ถ้ามีจอมเวทน้กับจอมเวทดินช่วยแล้วก็มาจดจ่อก,กับการทางรถไฟจากบริเบนไปถึงกำแพงกันก่อนเถอะการจะสร้างเส้นทางรถไฟไปยังเมืองอื่นมันก็สำคัญก็จริงแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือผ่านแนวเขามาหึงมาให้ได้เพื่อให้ทหารของเรารอดชีวิตแน่นอนแต่สิ่งนี้แหละเราจะสามารถพัฒนาเมืองใหม่ได้เลยนะหมายความว่าไง ที่จะพัฒนาเมืองใหม่ที่ตั้งของเมืองต่างๆในทั้งสามอาณาจักรนั้นถูกกำหนดจากจุดที่เราอะ่ะขุดพบประตูวัปถ้าเรามีระบบขนส่งที่ปลอดภัยและเราก็สามารถมาทุกคนได้เราก็สามารถสร้างเมืองใหญ่ตรงไหนก็ได้พูดเห็นฉันได้เป๊ะเลยดีใจนะที่ได้เห็นไอเดียของฉั้นเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์อย่าพูดอะไรไม่เกียรติกับนักประดิษฐ์อย่างผู้ยิ่งใหญ่คนนี้เซ ฉันควรจะถอดเสื้อกราวแล้วไปหางานในเรกใหม่ดีไหมเนี่ยตกปลาก็แล้วกันคุณยังกเสียนไม่ได้นะตอนนี้คุณต้องเป็นคนเสนอไอดีนี้ให้กับสภาประชุมในครั้งหน้าฉันหรอถึงฉันจะชอบเป็นจุดสนใจก็เถอะแต่นายก็จะให้ฉันรับเครดิตเรื่องนี้แทนทําไมมันจะง่ายกว่าที่จะได้รับการสนับสนุนจากสภาถ้าไอเดียนี้มาจากนักประดิษฐ์ผู้โด่งดังยังไงคุณก็เป็นคนที่ ลงแรงหลักอยู่ดีนั่นแหละเรื่องนั้นก็ใช่น่ะสิแต่ว่านะได้เลยโอเคฉันจะไม่ทำให้นายผิดหวังอย่างแน่นอนไปเลวฉันจะไปเตรียมตัวยิ่ข้อเสนอนี้ตอนนี้เลยตาลุงนั่นนะดูเหมือนจะขับเคลื่อนด้วยดินาลีล้้นๆมากกว่าการนอนหรือกินซะอีกนะอืมแทนที่เราจะกลับกันตอนนี้เลย งั้นคืนนี้เรานอนครั้งที่นี่กันดีไหมอาเธอฮะ